สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เที่ยวไทยชาแนล จะพาพี่น้องไปร่วมสร้างบุญ ถวายปูนซีเมนต์เพื่อก่อสร้างเมรุเผาศพ ที่ก่อสร้างยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับณสำนักสงฆ์ลานยางตำบลวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ ครับพี่น้องครับ เราไปร่วมสร้างบุญ ถวายปูนซีเมนต์พร้อมๆกันเลยนะครับ
อ้าวพระก็รับไว้ แป้งดันหน่อย
ลาน
บ้านลานยาง
บ้านลานยางนะสำนักสงฆ์บ้านลานยางนะครับ ก็ถือว่าเป็น บุญกุศลมหาอันยิ่งใหญ่นะครับ ครับขอบ
เอาสาธุ
เสร็จเรียบร้อย
รับศีลรับพรได้นั่งหยอดสวยๆนะพระก็ให้พรตรงนี้ก็ได้ อะไรอีกโลกหนึ่ง เห็นไหม เห็นบนดี
เห็นไหม
นี่ก็ได้ค่ะ
เนี่ยหน้าสถานการณ์เลย อ้าวสาธุ อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังเอาขอให้มีความสุขความเจริญนะได้บริจาคปูนมา ให้มีความสุขความแข็งแกร่งเนาะเหมือนปูน ได้อานิสงส์มากเนาะก็ขอ ก็จะไปจัดไปสร้างยังไงก็อยู่ที่วัดเนี่ยแหละเนาะ
ครับผม
เออไม่งั้นก็เอาไปสร้างเมนมั่งหรืออาจจะเป็นที่หัวสะพาน เราก็ถือว่าโยมมาทำบุญทางพระพุทธศาสนาแล้วขอสาธุ
ทำอะไรให้
เออทีนี้มันตามขั้นตอนของโควิดนะจะเร่งอะไรก็ไม่เร่งเงียบกิ๊บเลยเหมือนกันเนี่ย
โอ้ยตรงนี้หลังผมก็ไม่ค่อยดีนะ
เออนั่นเดี๋ยวลูกศิษย์มันมาเย็นๆเดี๋ยวให้มันยกเข้าไปรวมกัน ใจโยม ดูสถานการณ์เนี่ยฉันก็บอกบุญให้เอาขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาคุยกับอาจารย์
เออ
ไม่ได้รีบไปไหน
ทีนี้จะโผล่ไม่อะไรเออถ่ายรูปถ่ายอะไรก็จะมี
อ๋อตะโขเนี่ยเวทียันบอกเลยเนี่ยนะ
เออ มันก็กุกขักหน่อยถ้าคงทหารที่ว่ากันตรงๆมันก็จะก็ดียอดเข้ามา
คือเล่นเขาเรียกผู้กองตืด อันนี้ตะโขใหญ่เลยใช่ไหมฝ่ายสงฆ์
ปกติเขาก็จะไปบอกกับไอ้นายพลนายพันอะไรเขาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ทำไปทำมาเหตุการณ์นี้หยุดหมดเลย ทหารก็เป็นอะไรก็เป็นเอามันหยุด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 เหตุการณ์เป็นอย่างนี้นะ ก็เลยไม่ได้ไปแจก ก็เลยว่าจะไปรวมกันเมษาหน้าอีกทีหนึ่ง ก็เลยเก็บข้อมูลไว้ก่อน มันยังไม่เสร็จนะเมษาหน้าก็ต้องทำพวกเตาเผาอะ
เตาเผา เตาเผาขยะหรือเผาอะไร
เผาศพเนี่ย เตาเผาเมรุอ่ะ
อ๋อนี่นะเมมเนี่ยนะเมมลุนี่นะอ๋อครับครับ
เพราะปีนี้ไอ้ลวกหลังคาก็กระเบื้องมันได้แล้วโยมเป็นเจ้าภาพผ่านหมดแล้ว
อืม อืม
ก็เลยไม่ได้บอกบุญกำชับอะไร
อืม
แจกซองคนไปพิมพ์มา100 ซองไอ้1,000 ซองก็แจกไป100นะ
ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆอย่างว่าถวายพระอาจารย์
ก็จบ
อืม
แต่คนนอกที่เราแจกซองเขาโอนเพิ่งสรุปเมื่อเช้านี้ว่าโอนเข้าบัญชีวัดให้หมดแล้ว
อืม
118,000 บาท เนี่ยไม่ได้ทอดนะแต่เนี่ยเขาโอนใส่บัญชีกันมาแต่ละสายละสาย เขาก็รู้แล้วว่าไม่มาไม่จัดแล้ว เขาก็เป็นเม็ดเงินเข้ามาแล้ว บัญชีวัดมีอยู่เนี่ยเมื่อเช้านี่สรุป
อ๋อ
ทีนี้เหลือแต่พวกหมู่ชาวบ้านเขาก็ จัดมาแค่10 คนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อมานั่งเรียงกันแล้วก็ทำการสวดทอดอะไรเงี้ยให้เป็นพิธี ก็เลยเงียบไปเลย ในหมู่บ้านก็ห้ามจัด ห้ามมีการลื่นเริงห้ามตั้งกลุ่มตั้งกันอะไรกันไปเรื่อยเลยเงียบแก็บแล้วทีนี้
ที่เหมือนกันที่ในค่ายเหมือนกัน ห้ามตั้งกลุ่มห้ามกินเหล้าห้ามอะไรกินก็กินนั่งกินคนเดียว
เครื่องทรงเครื่องเสียง สุด
อืม
ไม่มีพระอยู่ได้คือไม่มีใครเอาแล้ว
อืม
ถึงไม่มีใครมีกิจนิมนต์ แต่ว่าเป็นวัดสำนักสงฆ์ที่สร้างก่อนเขาเพื่อน
อืม
ท่านเจ้าคุณเป็นผู้วางเสาเข็มมาที่มรณภาพไปเลยนะวางตอกศิลาฤกษ์ให้ก่อนแถวนี้หมดเลย
อืม
เกือบ26 ปีแล้ว
อืม
อยู่ไปก็เป็นวัดร้าง เป็นที่พักของชุมชนมั่วยามั่ง
อืม
ยาเสพติดมั่งเด็กแว้นมั่งอะไรเงี้ย ก็มีอยู่แค่เนี้ยห้องเดียวเนี้ยก็นั่นน่ะห้องน้ำ ฉันก็เพิ่งเข้ามาได้2 ปี
อ๋อ
ก็เพิ่งเริ่ม
พระไม่มีพระอยู่เลยใช่ไหมก่อน
มีหรอก เป็นแหล่งแบบว่าพระเกเรพระไปอยู่ไหนหรือร่อนอะไรมาพักกันตรงนี้ก่อน
อ๋อ
<laughs> หรือใครจะขายหอมขายกระเทียมก็มาหานอนเนาะ
แล้วแถวนี้เจ้าที่เจ้าทางอะไรไหมไม่
อืม
เอาเรื่องมาทุกคืนมาเป็นตัวตนเลย
เอา เหรอ
ถ่ายรูปติดวีโอติดหมด
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
อยู่กับฉันไม่รู้เป็นสิบสิบม้วน
เหรอ
ท่านยมบาลเลย
ครับครับ
คุยกันให้รู้เรื่อง
อืมอืม
เลยยืนอย่างเงี้ยยืนผีเผลอมีหมด
เฮ้ยน่า
อืม
แล้วถ่ายติดเลยถ่ายติดวีโอติดอยู่
กลัว
อ๋อ
เดี๋ยวให้ชม
อืม
ก็เลยว่ามันเป็นถ้าเป็น เมืองนี้มันเป็นเมืองต่อจากกำแพงเพชรมา
อ๋อครับ
เมืองมันจมอยู่ในดินทั้งนั้นนะตายบานหมดสมมตินะ
อืม
ครับ
เมืองถูกฝังอยู่ใต้ดินเนี่ยขุดมาก็มีแต่เนี่ยเห็นไหม ศิลาจารึกทั้งนั้นเลย
ครับอ๋อของเก่าของ
อืม
หน้าของเก่าทั้งนั้นนะขุดบ่อทีก็เจอแต่หินศิลาแลงนั่นแหละมองออกเลย
อะไร อืม
มันขุดบ่อมานะ
อืมอืม
สรุปว่าในนี้มันเป็นเมืองเก่าเพราะเขามาหาลูกปัดกำไรอะไรกันอยู่แถวเนี้ย
อืม
ข้างหลังนี่เองอ่ะ ก็มันต่อจากกำแพงเพชรน่ะ
อืม
ใช่ไหมกำแพงเพชรพิษณุโลกเนี่ยมันแนวเดียวกัน
ก็ เขตเดียวเขตติดต่อกัน
ตรงนี้ก็ต้องมีแต่มันถูกดินกลบไปหมดแล้ว
อืม
แต่เลยไปข้างหน้าสักไม่ถึง10 โล
อืม
เขาขุดไปเขาก็เจอลูกปัดเจอกำไรกันเขาก็หาขายกันอยู่แล้ว
อืม อืม
คุยกันมาจริงๆอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าเอาเรื่องแถวเนี้ย
อืม เก่าแก่เนาะ
ฉันอยู่ฉันยังเจ็บป่วยเลยแค่ฟันเต็มปากในลอกมันโอ้เขาก็มีวิชานะถ้าพูดถึงแบบเนี้ยนะ
อืม เล่นกันอยู่พัก
ลอกกันไปลอกกันมาแล้วฟันเหลือสองซี่กันแล้วมันก็ถล่มเราเหมือนกันนะ
เล่นกันอยู่พักเลยนะ
อืม
เล่นกันเป็นพักเลยนะกว่าจะเอากัน
อืม
อืม
ตายเนี่ย เจ็บป่วยกันพระเพอะก็อักเลือดตายกันทั้งนั้นเลยนะ
อืม
<laughs> เจ้าวาดมาก็อักเลือด
อืม
อืม
มาปีที่แล้วเลยเพิ่งตายร้องไปธนูยามาทำงูมั่วอะไรมั่วไปหมด
อืมถ้าไม่มีของนี่อยู่ไม่
โอ้ฉันเองขนาดฉันมาสดๆยังระบมเลย
ได้เนาะ อืม
อืม
แรกฟันมาเต็มปาก2 ปีมันกระแทกเราเนี่ยก็อักหมดเลยนะเหลือ 2 ซี่ข้างบน
หักเลย เหลือสองซี่เลยฟัน
ฟันออกทีที่เนี่ยทีสามหลุดทีสามซี่แล้วก็จุยปุบปับปับเลย
อ๋อ
อืม
อืมอืมอืม
แต่เราก็สู้นะถือเป็นพระเอาก็เอา
เอาก็เอาเนาะ
มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องไอ้พวกจอมยุทธด้วย
อืม
แล้วเราเป็นอย่างนี้ซะแล้วไม่ได้ว่าคุยเก่งหรอกระบมมึง
เกจิอ่ะ
บุกลัวก็กล้าเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
แต่ก็ต้องอยู่ พูดมันเยอะ
อืมพูดเยอะนะ
พูดไอ้พวกอะไรที่เขาเล่นของเล่นไสยศาสตร์รู้สึกมันจะมาลงอยู่แถวนี้หมด
อืม
เวลาเขาปล่อยของจากแต่ละที่อ่ะ
อืม
อ๋อวันแบบช่วงวันพระใหญ่นะที่
อืม
โอ้
เขาเล่นของเปิดของ
ฉันว่าอย่างนั้นน่ะนะ เจ้าถิ่นเก่าหรือเจ้าเมืองเก่าพวกคุณแปลกๆอ่ะคุณ
อืม
อืม
ไสยมนต์ดำอะไรมันจะลอย
อืม
ลูกไฟฉันเห็นเท่าโอ่งมา2 เดือนที่แล้วฉันก็ถามคนเก็บลูกไฟอะไรวะ ฉันก็นึกว่าเนี่ยลูกไฟมันขึ้นตรงนี้ไฟสองลูกลูกเท่าโอ่งสว่างสีเขียวสองลูกฉันบอกว่าแน่จริงวันหลังมาใหม่
อืมอืมอืม อืม
วันนี้ฉันคิดว่ามันเป็นสะเก็ดดาวตก
อืม
อืม
ทีแรกฉันเห็นลูกไฟมันลงอย่างนี้ เห็นไหมมันช้า เหมือนกับปืนส่องแสงของทหารเลย ฉันบอกวันหน้าเอ้ยมันใช่ดาวตกก็เปล่าว่าสวยดีเว้ยเขียวปัด เดี๋ยววันหลังมาใหม่จะเอาแบบมาเฉียงเฉียงบ้างดิจะได้รู้ว่าไม่ใช่ดาวตกที่เพจมาเฉียงว่ะ
อืม โอ้
<laughs> มาเฉียงแรกวันนั้นเราหุบปากเลยอะ
อืม
ทีแรกเราถึงนึกว่าดาวตกในอุกาบาตอะไรอย่างงี้ไงเรายังอุทานเลย
อืม อืม อืม
หน้าวัดนี่เอง
อืม
เนี่ยไม่รู้อะไรอะไรเนี่ยเดี๋ยวท่านโยมดูศิลาแรงทุกอันเลยขุดบ่อน้ำเนี่ย
อืม
แท่งหินมันเป็นร้อยร้อยปีแล้วขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็แสดงว่าในบ่อหรือพื้นดินใต้นี้ทั้งนั้นนะ
ต้องมี
เมืองเก่านะอืม
และอันนี้มาส่วนมากที่คนไม่เป็นโควิดเวลาเขามาหาฉันนะเขารู้ว่าฉันพอมีเซนส์ไง
อืม
ไอ้หมอสั่งตายให้มากักตัวมาก่อนโควิดมันแรงกว่านี้ หมอบอกไม่ไหวแล้วให้ไปตายที่บ้านเถอะก็ลงปอดลงอะไรหมดแล้ว ฉันก็ปู่เข้ามาจับทำพิธีกดหัวเอาชื่อมาเขียนเขียนเอาไปไว้หน้าเมรุสวดปุ๊บหายหมดแล้ว ไม่มีใครเป็นเลยจนได้อันดับหนึ่งอ่ะ
อืม
<laughs> ไม่มีใครเป็นเลยในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครตาย ไม่ได้มีกิจนิมนต์เลย ไม่มีใครตาย ไม่มีใครเป็นอะไรสักนั้นเลย
อืม
ว่ามันตามสถานการณ์โควิดไม่อยากให้รื่นเริงมันจะติดเชื้อกันก็เลย
ใช่มันระบาดเนาะมันรวดเร็วถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงนี้ระบาดรวดเร็วมาก
นั่นแหละ พอประกาศเขาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เลย ใครที่ทอดก็ทอดกันไป
อืม
ก็แห่กันมาเงียบๆมาวางไว้ก็ให้ ปกติเราจะมีงานเลี้ยงโรงทานอะไรนั่นหยุดหมดเลย
อืมเสียดาย
อืม
เออปกติจะมีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วก็เขาจะมาสาดน้ำกันในวัดก็หยุดอีก
อ
นั่นแหละมันก็เรื่องของเรื่องไม่ใช่เล่นสงกรานต์กันนะ
ืม
ก็
อืม
ทีนี้ก็มีแต่การทอดผ้าป่าอย่างเดียวก็คือจัดพุ่มมาแล้วก็ทอดกลับบ้าน
พัน มีอยู่สองรูปใช่ไหมของอาจารย์
เออ นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้น
ปีหน้า <chuckles>
อืมฉันก็ถึงบอกเอาเบอร์ไว้ละปีหน้าฉันก็ขอฝาก
พระอาจารย์มีเบอร์ไหมพระอาจารย์จดให้ผมตรงนี้เอาเบอร์พระอาจารย์
เออ อะ
เบอร์พระอาจารย์
เออ
เผื่อมีใครจะทำบุญศรัทธาอะไรเงี้ย
อืม
ติดต่อพระอาจารย์ได้ ทำธุรกิจแล้วมันจะได้รวยๆแล้วอาจารย์
อืม บอกว่า มีรายชื่อพวกนี้เขาก็มีกันแล้วเนี่ย
ขายน้ำขายน้ำขายน้ำว่าจะรวยไหมพระอาจารย์
อืม เนี่ยเป็นอย่างนี้ ขายของว่า
ขายของขายของกินนะเนาะ
ขายของกินนะอากาศไม่ร้อนยังไงต้องกิน